มากๆ ขอบคุณแม่น้องเรเอาเอาเรื่องที่เราแต่งเองโอ้เอาเรื่องที่เราแต่งเองเนาะเราจะไปแต่งเรื่องอะไรน่ะ เอาเรื่องอ่าหนุ่มพรเมียหนีอันเนี้ย อ่าเอาหนุ่มพรเมียหนีไหมแต่งเรื่องหนุ่มพรเมียหนี อ่า อ่าตั้งชื่อเรื่องว่าหนุ่มพรเมียหนีสาเหตุร้องเพลงดัง เมียเลยหนีไม่อยู่ด้วย รบกวนเสียงอืม อ่าอะไรร้องเพลงขึ้นไลฟ์สดร้องเพลงอ่าเมียฟังไม่ได้เมียเลยหนีเลยอ่าบอกตรงๆง่ายๆแหละสำหรับคุณ <laughs> แต่ไปฟังบ้านคุณยายอ่าผมก็ชอบดูนะบ้านของคุณยายผมเข้าไปดูแล้วก็อ่าก็เป็นนิทานแบบอ่าจัดไปตะพร <laughs> ไปดูบ้านคุณยายก็จะเป็นนิยายแบบพื้นๆบ้านเนาะ ก็ ก็เหมือนเรื่องเรื่องอ่าที่เราเราฟังฟังดูว่าเป็น เอ ไอ นั่นแหละไม่ใช่เสียงคุณยายดอกผมไปฟังแล้ว ก็ก็พูดถึงก็ฟังแล้วก็เพลิดเพลินดีอ่าขอบคุณแม่พวงมากๆเด้อขอบคุณแม่พวง ให้กำลังใจเนาะแม่พวงผมไปไม่ทันผมไปย้อนหลังให้เด้อแม่เด้อ อ่าไปไม่ทันผมไปย้อนหลังให้ขอบคุณแม่พวงมากๆที่แวะมาให้กำลังใจเนาะก็ขอบคุณแม่พวงระยาบ้านแม่นมหรือบ้านอ่า แม่พวงแก้วก็ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณมณีฉาย แต่จะให้ผมทำผมทำผมก็ทำไม่ได้หรอกผมพยายามจะทำแต่ทำไม่ได้ เอ ไอ เวลาพากย์ต้องเว้นวรรคให้เขาด้วยกว่า เอ ไอ จะอ่านเป็น อ่าโกว่า ขอบคุณนะผมผมว่าผมทำไม่ได้หรอกพี่ระวีอ่าผมลองทำดูแล้วลองไปกดนู่นกดนี่แล้วแต่ไปนั่งทำแล้วผมประสาทผมไม่รับเลย ผมว่าผมไปนั่งภาพอ่าตามท้องไร่ท้องนาพาไปดูทิวทัศน์วิวงามๆอ่าแถวท้องไร่ท้องนาไปดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแบบนั้นอ่าเราต้องให้เสียงเขา อ่า เราต้องให้เสียงเขาเป็น กว่า ทำได้ ทำไม่ได้ผมลองทำแล้วพี่ระวี ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณแม่พวงแก้วมากๆเด้อ อารมณ์สะอาดมาให้เนี่ยขอแค่มีลมสะอาดก็ขอบคุณแม่พวงแก้วที่แวะมาให้กำลังใจเนาะขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจ ผมพยายามทำแต่ทำไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่าผมไปนั่งเดินไร่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาสี่นาทีห้านาทีอ่าภาคบรรยายเกี่ยวกับทุ่งไร่ทุ่งนาผมว่าจะดีกว่าผมว่าถนัดมากกว่าอ่าหนุ่ม อะไร เมียหนีถ้าจะสนุกใช่ใช่ อ่าหนุ่มพรเมียหนีอ่าอาจจะสนุกเนาะอ่า สนุกแน่นอนนั่นแหละ <chuckles> ชื่อเรื่องหนุ่มพรเมียหนีเนาะ หนุ่มพรเมียหนีภาคหนึ่งภาคสอง ก็ว่าไปเนาะขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ เขาหนีไปแล้วก็ช่างเขาเถอะ เขาไม่มาหรอก <chuckles> เขาปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวนี่แหละ เขาไปอยู่กับลูกกับเต้าเขานั่นแหละปล่อยเขาไป เขามีความสุขก็ปล่อยเขาไปงั้นแหละ อยู่กับเราเขาก็รำคาญ เราจะบ่นเขามั่งอะไรมั่งร้องเพลงเสียงดังมั่งอ่าขอได้ขอ ขอแต่งได้ไหมหนุ่มพรเมียหนีแต่งไปเลยแต่งไปเลยหนุ่มพรเมียหนีเนี่ยแหละสาเหตุว่าเมียหนีก็เพราะสาเหตุร้องร้องคาราโอเกะหลายนั่นแหละ ร้องคาราโอเกะมากเกินไป เมียเลยหนีขอบคุณแม่ไก่มากๆเด้อขอบคุณแม่ไก่ ขอบคุณแม่ไก่น้องอ้ำขออภัยนะ <laughs> ไม่เป็นไรเด้อแม่เด้อขอบคุณมากๆให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณมากๆน้องปลาร้า วุ่นวาย ขอให้กำลังใจก็ได้ไม่เป็นไรแม่เด้อขอบคุณแม่พงแก้วมากๆที่แวะมาให้กำลังใจ ที่แวะมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยแหละ ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องๆอ่าพี่ระวีก็เอาไปแต่งเลยอีหนุ่มพรเมียหนีน่ะอืม อ่างั้นคิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออกอ่ะอ่ะก็ให้ เอ ไอ ก็ต่อแล้ว เอ ไอ ก็ต่อเดี๋ยวค่อย เอ ไอ ก็จะต่อเองนั่นแหละ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณน้องแมวขอบคุณน้องมาอ่า มาแอบฟังอยู่รู้ค่ะว่าเมียหนี <laughs> ขอบคุณแม่ไก่เด้อแม่ไก่ก็ย่ำเลยเนาะอ่า แม่ไก่ก็ย่ำอยู่นั่นแหละ ขอบคุณมากๆขอบคุณ